รอบรั้วปีศาจแดงเจอกันเช้าวันพฤหัสบดีส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนเดินหน้าเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม กับช่วงเวลาหลังเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่เมื่อคืนที่ผ่านมาออกทริปไปเยือนถิ่นอาลีซามิเยนหลังเย้าอันน่าเกรงขามของกาลาตาสลายโดยก่อนเกมปีศาจแดงก็มีกำลังใจดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่โอเลกุน่าโซชาอดีตผู้เล่นระดับตำนานและเคยเป็นกุนซือของทีมในช่วงเวลาหนึ่งเดินทางมาให้กำลังใจทีมรักในเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกับอดีตแข้งปีศาจแดงที่เพิ่งย้ายออกไปจากทีมเมื่อช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาอย่างเฟร็ดซึ่งปัจจุบันเล่นกับสโมสรเฟเนบาเช่ในประเทศตุรกีก็มาปรากฏตัวพบปะกับเพื่อนเก่าณที่พักของแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นโดยมีทั้งภาพการพูดคุยกับบรูโน่ เฟร์นันเดสที่สนิทสนมกันอีกทั้งยังร่วมเฟรมกับอดีตนายเก่าอย่างเอริกเทนฮากมิเชลฟานเดอร์กากและสตีฟแมคคาเรนอีกด้วยส่วนความน่าสนใจก่อนเกมมีในส่วนของบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมซึ่งออกโรงกระตุ้นเพื่อนๆน้องๆในทีมโดยการยกตัวอย่างคอบบี้ไมนูเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีที่ทำผลงานชิ้นโบแดงในเกมเจอกับเอเวอร์ตันโดยระบุว่านี่คือตัวอย่างที่ดีมากๆของการก้าวขึ้นมาแสดงผลงานเพื่อช่วยทีมแทนผู้เล่นคนอื่นๆที่ขาดหายไปและกระตุ้นว่าคนอื่นๆก็ควรต้องทำให้ได้แบบนี้เพราะผลประโยชน์จะตกอยู่กับทีมในภาพรวมที่สุดคนอื่นต้องก้าวขึ้นมาเหมือนที่คอบบี้ทำให้เห็นไม่ว่าใครที่ได้รับโอกาสพวกเขาต้องก้าวให้ใหญ่และทำในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อทีมภาพรวมของกลุ่มผู้เล่นเรามีความรู้สึกร่วมกันว่าเราต้องชนะในทั้งสองเกมที่เหลือเพื่อความหวังในการเข้ารอบน็อกเอาท์เราทุกคนต่างก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรามีความเชื่อว่าเราจะทำได้เพราะเราเคยทำเรื่องพวกนี้มาแล้วในช่วงที่สถานการณ์ยากลำบากผมหมายถึงเราเคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกันมาแล้วดังนั้นเราแค่ต้องทำมันให้ได้อีกครั้งนี่คือฤดูกาลที่สองภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้มันหมายความว่าบางสิ่งมันต้องดีขึ้นเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นระหว่างเส้นทางก็ต้องคว้าชัยชนะไปด้วยให้ได้ขณะที่ก่อนเกมจะเริ่มการแข่งขันก็มีหนึ่งปัญหาน่ากังวลเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศในกรุงอิสตันบูลซึ่งถูกฝนถล่มหนักหน่วงส่งให้สภาพสนามมีน้ำเจิ่งนองพอสมควรและทำให้เกิดข้อกังวลกันว่าเกมจะถูกเลื่อนออกไปหรือไม่ซึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางยูฟ่าก็ส่งทีมงานทำการตรวจสอบสภาพสนามตั้งแต่ราวสามชั่วโมงก่อนเวลาคิกออฟนะครับทว่าตามรายงานที่ออกมาจากทาง อี เอส พี เอ็น ระบุว่าช่วงระหว่างการตรวจสอบนั้นฝนก็ยังคงเทกระหน่ำลงมาต่อเนื่องในแบบหาท่าทีจะหยุดไม่ได้จึงมีการทดสอบเอาลูกฟุตบอลกลิ้งกับพื้นสนามแล้วก็พบว่าการหมุนกลิ้งของลูกฟุตบอลกับพื้นนั้นไม่ราบลื่นขณะที่รายงานจากฝั่งของอดัมมาเชลที่เป็นสื่อของทางสโมสรปีศาจแดงระบุว่าไม่ใช่แค่สภาพสนามที่มีปัญหาจากการฝนตกหากแต่ในด้านการจราจรภายนอกโดยเฉพาะเส้นทางที่นำไปสู่สนามแข่งขันโดยที่ก่อนหน้านั้นในเกมการแข่งขันยูฟ่ายูธลีกของรุ่นอายุ สิบเก้า ปีก็มีปัญหาคล้ายกันแต่เกมแข่งกันจบโดยชัยชนะเป็นของเด็กกาลาตาสลายเหนือเด็กผีด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์แต่ในเวลาต่อมาช่วงสองชั่วโมงก่อนกำหนดคิกออฟแฟนบอลก็ได้ข่าวดีเมื่อรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าฝนที่กระหน่ำหนักมาตลอดได้หยุดลงและทางทีมเจ้าหน้าที่ของยูฟ่าก็มีการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆกันต่อเช่นเดียวกับสภาพพื้นสนามที่มีการรีดน้ำออกจนอยู่ในสภาพที่สามารถเล่นฟุตบอลกันได้ ทว่าก็ไม่ได้อยู่ในความสมบูรณ์มากนักโดยเฉพาะการทดลองโยนลูกฟุตบอลขึ้นฟ้าให้ลงมาเด้งกับพื้นสนามตามที่มีภาพข่าวมาทางโซเชียลก่อนเกมจะเริ่มพบว่าลูกบอลเด้งกับพื้นเพียงแค่จังหวะเดียวเท่านั้นแน่นอนว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคส่งผลต่อรูปเกมและแนวทางการเล่นของทั้งสองทีมอย่างไม่ต้องสงสัยอีกทั้งยังอาจทำให้ผู้เล่นที่ต้องลงสนามในสภาพแบบนี้เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุได้โดยง่ายล่าสิบเอ็ดตัวจริงของปีศาจแดงทำข้อออกมาหนึ่งชั่วโมงก่อนคิกออฟโดยเอริกเทนฮากทำการเปลี่ยนแปลงสี่ตำแหน่งจากเกมล่าสุดที่บุกไปเคี้ยวทอฟฟี่สีน้ำเงินตำแหน่งแรกคือการกลับมาลงตัวจริงของลานมุดฮอยลุนในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าตำแหน่งที่สองคืออันโตนี่ที่ได้ลงเล่นแทนตำแหน่งของมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งนี้มาจากเหตุผลว่าแรดฟอร์ดนั้นติดโทษแบนจากใบแดงที่ได้รับมาในเกมนัดเยือน เอฟ ซี โคเปนเฮเกนตำแหน่งที่สามเทนฮากเลือกซื้อประสบการณ์ของโซเฟียนอัมราบัตในตำแหน่งมิดฟิลด์จึงเท่ากับเป็นการเลือก drop คอบบี้ไมนูไปที่มานั่งสำรองแม้จะทำผลงานได้ดีมาในเกมกับเอเวอร์ตันและมีเสียงเชียร์ให้เอริกเทนฮากใช้งานต่อเนื่องก็ตามส่วนตำแหน่งที่สี่คือแบ็คขวาสลับใช้อารอนวานบิซาก้าแทนดิโอโกดาโลที่เหลืออีกเจ็ดตำแหน่งคือนักเตะชุดเดิมที่ลงต่อเนื่องได้แก่อังเดโอนาน่าแฮร์รี่มักไกววิกตอร์ลินเดเลฟลุคชอสกอตแม็กทูมิเน่บรูโน่เฟรนันเดสและอเลฮันโดกานาโชโดยก่อนเกมจะเริ่มมีบทวิเคราะห์น่าสนใจชิ้นหนึ่งเขียนระบุว่าโดยเงื่อนไขสภาพสนามที่ไม่สมบูรณ์จากการมีฝนตกหนักและน้ำนองหลายจุดจะทำให้เกมนี้อาจเป็นเกมที่สองฝ่ายเล่นบอล direct ทางกลางอากาศใส่กันมากกว่าปกติซึ่งนักเตะที่ถูกมองว่ามีผลกับเกมในลักษณะนี้ของทางปีศาจแดงคือลานมุดฮอยลุนและสกอตแม็กทูมิเน่เพราะเงื่อนไขสำคัญคือความแกร่งด้านกายภาพและการที่ทั้งสองมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเหมือนกันคือการเล่นบอลจังหวะที่บังคับให้ไม่สามารถเล่นเยอะจังหวะได้ส่วนอีกหนึ่งประเด็นคำถามสำคัญที่เอริกเทนฮากแจกแจงไว้ก่อนเกมคือเหตุผลที่เลือกใช้โซเฟียนอัมราบัตก่อนคอบบี้ไมนูโซเฟียนคุ้นชินกับการเล่นในเกมใหญ่แบบนี้ผมเองก็พอใจกับคอบบี้โดยเฉพาะผลงานเมื่อวันอาทิตย์ทว่าคุณต้องไม่ลืมว่าเขาเพิ่งกลับมาจากอาการบาดเจ็บหนักและเขาเองก็ยังเด็กเขาต้องทำความคุ้นเคยกับการเล่นหลายเกมต่อเนื่องที่เป็นความเข้มข้นสูงแบบค่อยเป็นค่อยไปขณะที่เรื่องของสภาพอากาศที่มีฝนชุ่มฉ่ำนั้นเอริกเทนฮากพูดทีเล่นทีจริงว่าก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะสภาพอากาศเมืองแมนเชสเตอร์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันสักเท่าไหร่เริ่มเกมกาลาตาสลายที่ได้เสียงเร่งเร้าจากกองเชียร์ถือว่าทำได้ดีมีชีวิตชีวามากกว่าในการพยายามตั้งเกมบุกกับช่วงห้านาทีแรกแต่กลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ชิงได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะบุกช่วงนาทีที่สิบจากอเลฮันโดกานาโชรับบอลแล้วซัดแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปถือเป็นประตูแรกของกานาโชในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้และก็ถือเป็นประตูแรกในประวัติศาสตร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกมายิงได้ในถิ่นของกาลาตาสลายอีกด้วยมากไปกว่านั้นก็คือการที่กานาโชจารึกชื่อว่าเป็นแข้งอาร์เจนไตน์อายุน้อยที่สุดลำดับที่สองที่ทำประตูในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกได้บนวัยสิบเก้าปีกับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวันเป็นรองอันดับหนึ่งที่ครองโดยลิโอเนลเมสซี่ซึ่งเคยทำไว้ตอนอายุสิบแปดปีกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดวันแต่กานาโชก็ทำในสิ่งที่ไม่น่าทำนั่นคือการแสดงความดีใจที่ค่อนข้างจะยั่วยุไปยังฝั่งกองเชียร์เจ้าถิ่นจนเรียกองศาเกมให้เดือดขึ้นมาอีกทั้งยังถูกเตือนจากผู้ตัดสินหลังแสดงความดีใจออกไป ซึ่งหลังจากนั้นการ์นาโชก็ตกเป็นเป้าเล่นงานจากทั้งกองเชียร์เจ้าบ้านและผู้เล่นของกาลาตาสลายไปด้วยในตัวแต่ความกดดันจากแฟนบอลเจ้าถิ่นก็ไม่เป็นผลเมื่อเจ็ดนาทีต่อมาขุนพลปีศาจแดงมาได้ประตูที่สองจากการยิงไกลสุดสวยของบรูโน่ เฟร์นันเดสกลายเป็นลูกนำสองต่อศูนย์และเป็นลูกที่สองของเจ้าตัวในรายการนี้ถือเป็นลูกยิงที่สมบูรณ์พอพุ่งแรงเข้าสามเหลี่ยมหนีมือผู้รักษาประตูกาลาตาสลายแบบหมดจดประตูนี้ของบรูโน่ยังสามารถลด volume เสียงกดดันของแฟนบอลเจ้าถิ่นลงมาได้มากพอสมควรและทำให้เกมมีความคลายตัวมากขึ้นสำหรับปีศาจแดงเองไปพร้อมกันในตัวที่จริงแล้วช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกกาลาตาสลายมีโอกาสเข้าทำเยอะกว่านะครับแต่พวกเขาเจาะแนวรับสุดท้ายของปีศาจแดงไม่ได้ซึ่งตรงข้ามกับปีศาจแดงที่สร้างโอกาสเข้าทำในช่วง ยี่สิบห้า นาทีแรกตรงกรอบสองครั้งเปลี่ยนเป็นประตูสองครั้งทันทีกลายเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างสองทีมในช่วงต้นครึ่งแรกแต่เจ้าถิ่นก็ไม่ได้ยอมจำนนโดยง่ายมาได้ลูกตีไข่แตกเร็วก่อนเข้าครึ่งชั่วโมงของครึ่งแรกโดยเป็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษระยะหวังผลและฮากิมซีเยกก็ซัดเข้าไปอย่างสวยงามไม่แพ้สองประตูที่ปีศาจแดงทำได้ประตูนี้ทำให้เกมกลับมาตึงเครียดอีกครั้งเพราะความห่างแค่สกอร์เดียวไม่ต่างอะไรกับบอลที่ออกได้หมดทุกหน้าแถมยังเร่งเร้าให้แฟนบอลเจ้าถิ่นกลับมาเดือดกันอีกครั้งซึ่งเกมหลังจากนั้นมาก็เป็นกาลาตาสลายที่กางตำราเกมบุกใส่ฝั่งของปีศาจแดงที่ต้องกางตำราเกมรับแล้วอาศัยจังหวะฉาบฉวยโต้กลับแทนโดยระหว่างนั้นก็ต้องให้เครดิตอังเดโอนาน่าที่ช่วยเซฟลูกอันตรายได้พอสมควรก่อนจะจบครึ่งแรกไปแบบที่สามารถเรียกว่าเอาตัวรอดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองของปีศาจแดงพอท้ายครึ่งแรกมีช็อตที่กาลาตาสลายส่งบอลเข้าประตูอีกครั้งซึ่งโชคดีว่าเป็นการล้ำหน้าไปซะก่อนส่วนผู้เล่นที่น่าชื่นชมอย่างมากสำหรับฝั่งปีศาจแดงในเกมครึ่งแรกคือบรรดาเกมรับโดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ค่อนข้างนิ่งในการบัญชาเกมรับและตัวเขาเองก็มีหลายช็อตสกัดสำคัญช่วยทีมเอาไว้ส่วนเกมครึ่งหลังช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งเกมของตัวเองไม่ได้และปล่อยให้กาลาตาสลายได้ครองเกมเข้าหามากกว่าแต่เกมรับของปีศาจแดงยังเหนียวแน่นและค่อยๆพาสถานการณ์ให้ทีมกลับมาเริ่มตั้งเกมได้บ้างหลังนาที ห้าสิบ เป็นต้นไปและยูไนเต็ดก็ไม่ได้ประตูหนีห่างเป็น สามหนึ่ง จากการขึ้นเกมทางขวาอันโตนี่เลี้ยงเข้ากลางแล้วถ่ายออกขวาให้กับวานบิซาก้าตบเข้ากลางตามจังหวะในกรอบเขตโทษเข้าเท้าแม็กโทมิเน่ tap in เข้าประตูไปถือเป็นการเล่นจังหวะโต้กลับและเป็น team goal ที่สวยงามลูกหนึ่งและก็เป็นประตูแรกของแม็กโทมิเน่ในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้ตามไปด้วยก่อนเข้าช่วงนาที หกสิบ เทนฮากปรับหมากแก้เกมโดยการส่งคอบบี้ไมนูและอองโตนี่มาซิยาวลงสนามมาแทนอัมราบัตที่มีใบเหลืองติดตัวทำให้เล่นยากและอีกคนที่ถูกถอดออกก็คือลาร์ดมุดฮอยลุนซึ่งค่อนข้างจะน่วมไม่น้อยจากการโดนบทโดนชนจากแนวรับของกาลาตาสลายที่ใส่สุดทุกดอกมาตั้งแต่เริ่มเกมหลังปีศาจแดงได้ประตูที่สามเกมของกาลาตาสลายดูช็อตไปในทันทีนะครับไม่ได้คึกคักมีชีวิตชีวาเหมือนช่วงเริ่มครึ่งหลังใหม่ๆและบรรยากาศกระแสเกมก็คลายตัวลงมาพอสมควรจากที่เดือดๆกันในช่วงสกอร์ห่างแค่ลูกเดียวทว่ากาลาตาสลายก็มาปลุกดีกรีของเกมขึ้นใหม่จากฟรีคิกของฮากิมซีเยกที่ยิงไปตรงตัวของโอนาน่าแต่กลายเป็นว่าโอนาน่าที่รับลูกไม่อยู่มือปิ้นเข้าประตูไปโดยจังหวะนี้โอนาน่าเองก็น่าเห็นใจนะครับเพราะก่อนหน้านั้นมาซิยาวที่เหมือนจะฉบสกัดบอลกลับไม่ได้เล่นบอลจนทำให้โอนาน่าเสียจังหวะตามไปด้วย ก็ถือเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นและทำให้เกมกลับมาตึงเครียดกันอีกครั้งในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่นาที เจ็ดสิบ กาลาตาสลายที่พยายามเที่ยวไล่เที่ยวคือบุกกันอยู่นานสองนานจะมาทำประตูตีเสมอได้สำเร็จจากลูกยิงบริเวณกรอบเขตโทษซึ่งคนที่มีส่วนสำคัญในการทลายเกมรับของปีศาจแดงก็คือฮาคิมซีเยกที่แอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมยิงกลายเป็นว่าซีเยกยิงสองประตูแอสซิสต์หนึ่งถือเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นอย่างมากของฝั่งกาลาตาสลายสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมแดนหน้าของพวกเขา drop คุณภาพลงไปหลังจากเปลี่ยนฮอยลุนออกจากสนามเพราะจากที่ฮอยลุนสามารถเป็นตัวพิงตัวชนคอยเก็บบอลในจังหวะเปลี่ยนผ่านจากรับเป็นรุกแบบ direct พอเป็นมาเซียลจังหวะแบบนี้ก็หายไปเพราะมาเซียลแทบจะเก็บบอลไว้ไม่ได้โดยเฉพาะบอลกลางอากาศที่ฮอยลุนทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนถือว่าเป็นอีกจุดสำคัญมากๆที่ส่งผลกระทบให้กาลาตาสลายเปิดหน้าใส่ยูไนเต็ดแบบไม่ห่วงหน้าพะวงหลังมากเหมือนตอนที่ร้านมุดฮอยลุนยังค้ำหน้าอยู่แต่แมนยูก็สู้กลับได้อันตรายโดยเฉพาะจังหวะยิงของกานาโชและแม็กโทมิเน่หลังจากที่พวกเขาเสียลูกที่สามไปไม่กี่นาทีก่อนเข้าช่วงสิบนาทีสุดท้ายเทนฮากเปลี่ยนกานาโชออกไฮเปสตี้ลงสนามและเอาดาโลลงมาแทนวันบิซาก้าช่วงท้ายเกมถือว่าแลกกันสนุกมากนะครับเรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็มีโอกาสดีๆจะได้ประตูที่สี่อยู่เหมือนกันโดยเฉพาะฝั่งปีศาจแดงที่มีโอกาสเข้าทำที่สามารถจะเปลี่ยนเป็นประตูได้หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำได้ส่งให้จบเกมด้วยการเสมอกันไปสามต่อสามผลเสมอเกมนี้ถือเป็นการเสมอนัดแรกของปีศาจแดงในทุกรายการที่แข่งมาและเก็บเพิ่มเป็นสี่คะแนนตารางเรียลไทม์ตอนจบเกมก็คือรั้งอันดับสี่ของกลุ่มเพราะต้องรอผลคู่บาเยิร์นมิวนิกกับโคเปนเฮเกนที่ลงเตะกันช่วงตีสามซึ่งอย่างดีสุดถ้าเสือใต้ชนะก็จะทำให้ทีมของเอริกเทนฮากขึ้นมาอยู่อันดับสามเท่านั้นและต้องไปวัดดวงกันที่เกมสุดท้ายซึ่งพวกเขาจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกในแบบที่ไม่ได้กุมชะตาการเข้ารอบเอาไว้ในมือตัวเองเพราะถ้าเกมสุดท้ายกาลาตาสลายเอาชนะโคเปนเฮเกนได้ก็จะลอยลำโดยที่ไม่ต้องสนใจผลของคู่แมนยูแต่อย่างใดสถิติบางอย่างที่น่าสนใจหลังเกมจบมีในส่วนของออปต้าที่ระบุว่าอังเดลนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ก่อความผิดพลาดแบบส่วนบุคคลนำไปสู่การได้ประตูของคู่แข่งมากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เป็นต้นมาที่จำนวนเจ็ดครั้งขณะที่สามประตูที่ปีศาจแดงทำได้ในเกมนี้ส่งให้พวกเขาเป็นทีมที่มียอดทำประตูสูงที่สุดในลำดับที่สามของทุกทีมในแชมเปี้ยนส์ลีกหลังผ่านห้าเกมรอบแบ่งกลุ่มขณะที่เกมกับกาลาตาสลายสถิติอีกอย่างหลังเกมที่สะท้อนถึงปัญหาการเข้าทำพื้นที่สุดท้ายคือการสร้างโอกาสได้มากถึงสิบเจ็ดครั้งแต่ตรงกรอบแค่สี่ครั้งของปีศาจแดงขณะที่อีกหนึ่งสถิติจากออปต้าคือการระบุว่าซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดเสียไปแล้วรวมทุกรายการมากถึงสามสิบสามประตูถือว่าย่ำแย่ที่สุดในการเล่นยี่สิบเกมแรกของซีซั่นรวมทุกรายการนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หรือก็คือแย่สุดในรอบหกสิบปีเต็มนอกจากนั้นก็ยังมีสถิติการเป็นทีมแรกในเกาะอังกฤษที่เสียประตูมากถึงสิบสี่ลูกในเกมรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็ยังมีสถิติการชนะเกมเยือนรายการแชมเปี้ยนส์ลีกแค่เกมเดียวจากเก้าเกมหลังสุดตัดเกรดคะแนนผู้เล่นหลังจบเกมไล่ตามลำดับจากผู้รักษาประตูอังเดลนาน่าแม้มีช็อตเซฟช่วยทีมหลายลูกแต่ความผิดพลาดของเขามีราคามหาศาลที่ทีมต้องจ่ายได้รับไปสองคะแนนแนวรับดีสุดคือวันบิซาก้าที่เก็บวิลฟรีดซาฮาได้อยู่หมัดจนถึงตอนถูกเปลี่ยนออกให้ดาโลลงมาแทนซึ่งสะท้อนชัดเจนว่าดาโลเอาซาฮาไม่อยู่และทำให้ซาฮามีโอกาสยิงดีๆสองหนจากการตัดเข้าขวาแบบเดียวกันทั้งสองครั้งใส่ดาโล โดยวันบิซาก้ารับไป เจ็ด คะแนน แม็กไกวกับลินเดเลิฟคนละ หก คะแนน ลูกชอ เจ็ด คะแนน กับผลงานที่ยังน่าชื่นชมเหมือนเดิม โดยเฉพาะการเสริมมิติเกมด้านซ้ายทั้งในภาคเกมรับและเกมรุก ด้านกลางแม็กโทมิเนเจ็ด คะแนนกับ หนึ่ง ประตูที่ทำได้ บรูโน่ เฟร์นันเดส เกมนี้ถือว่าสร้างเกมได้ดีหลายครั้ง ได้ หนึ่ง แอสซิสต์กับ หนึ่ง ประตูรับไป แปด คะแนน กานาโช แปด คะแนน ฮอยลุน หก คะแนน ส่วนโตสำรองมาเซียล สี่ คะแนน ถือว่าน่าผิดหวังในแง่ที่ลงมาแล้ว ไม่สามารถเก็บบอลในแดนหน้าผ่อนภาระทีมไม่ได้ คอบบี้เมนูแม้จะได้รับไป หก คะแนน แต่รายละเอียดการเล่นต้องบอกว่าเป็น สามสิบ นาทีที่ทำได้โตเกินอายุ จังหวะเคลื่อนที่หาตำแหน่งรับบอล การกล้าพลิกบอล การหน่วงจังหวะ กล้าเลี้ยงลุยขึ้นไปข้างหน้า การออกบอลที่ไม่ได้แสดงความลนลานให้เห็น ทั้งที่อยู่ในถิ่นของทีมที่ขึ้นชื่ออย่างกาลาตาสลายแบบนี้ โดยสถิติของคอบบี้เมนูตลอด สามสิบ นาทีนิดๆอ่านค่าได้ว่าผ่านบอลแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอล สิบหก ครั้งดวลจังหวะภาคพื้นชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสสำคัญ สอง ครั้ง และเลี้ยงบอลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก สอง คนที่เหลือคือดาโล หก คะแนน และเปเยซี่ ห้า คะแนน ความคิดเห็นน่าสนใจหลังจบเกม แน่นอนว่าเป้าใหญ่อยู่ที่โอนาน่าที่พอสโคกล่าวถึงว่ามันน่าเสียดายเพราะหลังๆมานี้เขาเริ่มดูเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว แต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเขากลับยังต้องดิ้นรนเหมือนว่าเขาเสียสมาธิไปแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดของผู้รักษาประตูคืออะไรกันแน่ ทั้ง สาม ประตูที่กาลาตาสลายทำได้ เขามีส่วนต้องรับผิดชอบไปทั้งหมด มันเหมือนกับว่าคู่แข่งคิดว่าต้องยิงเพราะโอนาน่าพร้อมเสียประตูอยู่ตลอดแบบนั้น ด้านบรูโน่ เฟร์นันเดสกล่าวว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอในแชมเปี้ยนส์ลีกเราเสียประตูกันแย่เกินไป และเรามีโอกาสจะทำประตูได้เยอะมาก แต่เราไม่เฉียบคมกันมากพอ ทั้งที่เรานำคู่แข่งห่าง สอง ประตูในช่วงหนึ่งและนำสองครั้งด้วยซ้ำเราควรต้องคุมเกมของเราต้องรักษาผลลัพธ์ที่ดี มันคือเรื่องของการต้องฉลาดและจัดการเกมให้ดีขึ้นกว่านี้ หลายครั้งมันเป็นเรื่องของการมองหาเพื่อนร่วมทีมที่ยืนว่าง และไม่พยายามจะทำอะไรเองคนเดียวตลอด เราต้องคิดถึงทีมมาก่อนตัวเอง ทุกคนต้องรับผิดชอบในทุกความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เราต้องมองไปที่เกมสุดท้าย และดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง ชะตามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา แต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ด้านโอเว่นฮาร์กรีฟที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมระบุว่า พวกเขาทำสามประตูที่มิวนิกแต่แพ้ สามประตูที่โคเปนเฮเกนแล้วก็แพ้ และเกมนี้อีก สาม ประตู แต่ก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่ได้ ถ้าย้อนไปก่อนหน้าเกมทุกเกมที่ว่ามาแล้วบอกว่ายูไนเต็ดจะทำประตูได้ขนาดนี้ มันจะไม่มีใครเชื่อแน่ พวกเขาทำประตูได้มากมาย แต่ก็ความผิดพลาดที่มีราคาต้องจ่ายแพงกว่าประตูที่ได้มา ขณะที่เอริกเทนฮากกล่าวหลังเกมนี้ว่าเราชนะแล้วจากนั้นเราก็แพ้ นี่มันเป็นเกมที่เราควรต้องได้สามคะแนนเห็นๆแต่การป้องกันนั้นไม่ดีพอ ผมขอชื่นชมลูกทีมและขณะเดียวกันก็ต้องวิจารณ์พวกเขา แน่นอนรวมตัวผมเองด้วย ในส่วนที่เกมรับของเรายังไม่ดีพอ แต่ผมยังมั่นใจว่าระยะยาวเราจะประสบความสำเร็จ แต่การจะอยู่ต่อในรายการนี้เราต้องชนะเกมหน้าเท่านั้น เกมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกความผิดพลาดแบบนั้นจะถูกลงโทษเสมอ เราต้องเรียนรู้จากมัน ต่อด้วยสกอตต์แม็กทูมิเนระบุว่ามันคือความน่าผิดหวังกับผลการแข่งขัน เพราะเรารู้ว่าเรามีโอกาสที่จะปิดเกมแต่เราทำไม่ได้ เกมหน้าเราต้องทำให้ดีขึ้น แม็กทูมิเนยังได้พูดถึงความผิดพลาดของโอนาน่าด้วยว่า เราคือทีมเดียวกัน เรารับผิดชอบด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง ในทีมทีมนี้ เราต่างก็ต้องรวมใจกันไว้ให้มั่น และพิสูจน์ว่าเราทำได้ดีกว่านี้ หวังว่าทุกอย่างจะดี และเราจะเก็บผลลัพธ์ที่ถูกต้องกลับมาบ้าง สุดท้ายแล้วก็เป็นอีกเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บผลลัพธ์ที่คาดหวังไม่ได้ คือถึงแม้จะไม่ได้แพ้ แต่การเสมอและได้มาแค่คะแนนเดียวก็อย่างที่รู้กันว่า มันไม่เพียงพอจะทำให้พวกเขากุมชะตาการเข้ารอบน็อกเอาท์เอาไว้ในมือตัวเอง กับการเล่นเกมนัดสุดท้าย นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าผิดหวัง แต่ขณะเดียวกันก็ผิดหวังได้ไม่นาน พวกเขาก็ต้องเชิดหน้าขึ้นมาใหม่ เพราะเกมนัดต่อไปที่รออยู่ คือการไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่พวกเขาไม่ควรจะผิดซ้ำซากอีก เพราะไม่เช่นนั้นโมเมนตัมที่เริ่มจะกลับมาดีอาจพังทลายไปอีกครั้งได้ง่ายๆ สู้กันต่อไปครับแฟนผี